ความมินิมอลของ Vickteerut เนี่ยมันเริ่มมาจากฝีเข็มเลยอะเริ่มมาจากตะเข็บเลยอะคือเห็นเนี่ยจะดูเสื้อผ้าแบบเรียบๆใช่ป่ะแต่ถ้าหากว่าเอามาสวมใส่แล้วเนี่ยเขาจะดูเฉียบดูเนี้ยบขึ้นมา ถ้าถามว่า My Way ของ Vickteerut คืออะไร คือเรายังอยากเห็นเสื้อผ้าเราอะอยู่บนแฮงในตู้เขาอะอีก 10 ปีอะก็ยังหยิบเสื้อตัวเนี้ยมาใส่ได้อยู่ สวัสดีค่ะ อรประพันธ์ สุทธินรเศรษฐ์นะคะ Managing Director ของ Vickteerut ค่ะ Vickteerut เป็นแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ ตอนนี้มีขายอยู่ 5 สาขา มีที่นี่ทองหล่อซอย 4 ค่ะ Emporium Paragon Central ชิดลม แล้วก็ Central World แล้วก็มีด้วยในออนไลน์ก็คือมีใน Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ เราทั้งสองคนทั้งทีมเลยละกัน คือชอบเห็นผู้หญิงใส่สูทชอบเห็นผู้หญิงเฉียบ ชอบเห็นผู้หญิงที่ดูแล้วแบบไม่เชยอะคือเห็นเนี่ยจะดูเสื้อผ้าแบบเรียบๆใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าเอามาสวมใส่แล้วเนี่ยเขาจะดูโก้ขึ้นมา ดูเฉียบดูเนี้ยบขึ้นมา ยิ่งมินิมอลเท่าไหร่ เสื้อผ้ามันต้องยิ่งเนี้ยบอะมันถึงจะออกมาดูแบบเฮ้ยคนนี้ใส่เสื้อผ้าสวยจังอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นสูทเข้ารูป ซึ่งพี่ว่าก็ขายดีมาก คือถ้าหากว่ามองไกลๆเนี่ยก็จะแค่เป็นสูทสีขาวตัวหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่ามองใกล้ๆเนี่ย detail เขาจะแบบกุนทั้งตัวเห็นป่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะถักลูกโซ่ตรงนี้เพื่อที่ไม่ให้ปกสูทแยกออกจากกัน จริงๆแล้วอยากให้ดูปลายกางเกงหรือปลายกระโปรงเนี่ยแบรนด์เรายังสอยมืออยู่เลยอะไม่ได้แบบเข้าเครื่องจักรอะถ้าหากว่าเราเข้าจักรเย็บใช่ป่ะ ปลายตรงนี้จะเห็นเป็นเส้นด้ายยิงยาวอย่างนี้เลย แต่ว่าเราอยากให้แบบทุกอย่างออกมาเนียนอะอยากให้ออกมาเนียบแล้วเหมือนแบบแทบไม่มีรอยใดๆอะไรเงี้ย อย่างตัวนี้ค่ะ hot pants ใช่ป่ะ เอวต่ำ อย่างสมมติว่าเราใส่กับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ใส่ด้วยกันได้ แต่ถ้าสมมติว่า อ้าว ก็ฉันอยากโชว์ เธอก็ปลดกระดุมสิ เห็นวับวับแวมแวมมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้โป๊จนเกินไป เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นอะไรอย่างนี้ ความเซ็กซี่ของ Vickteerut น่าจะเป็นความเซ็กซี่แบบมีคลาสอะโป๊นะ บางชุดคือโป๊คือโป๊จริงๆนะ แต่เป็นโป๊ที่แบบมันคือการจับ match กันของคนใส่กับเสื้อผ้า มันจะดูเซ็กซี่ขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็น see through ทั้งตัว แต่ว่าพี่ว่ามันก็ใส่ไปทะเลได้อะแต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ ที่มีไว้ก็คือจะเป็นเผื่อลูกค้าที่แบบเอ้ยอยากใส่ในเมือง เราก็จะมีสลิปด้านล่างให้ คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยพี่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยมากเลยอะ cutting มันจะเป็นแบบมันจะ cross กันแล้วมันก็จะดูใส่ขึ้นมาแล้วมันจะโฉบเฉี่ยว พอมันมีเส้นสายหรือว่าอะไรที่มันเป็นดูเป็นกราฟิกมากขึ้นอะพี่ว่าผู้หญิงจะดูแบบเฉียบขึ้นอะ เวลาเราออกแบบเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งใช่ป่ะ ขั้นตอนกว่ามันจะออกมาเป็น dress หรือสูทตัวหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างผ่าน process ต่างๆมา เสื้อผ้าที่เป็นสูทอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วมันมาจากตะวันตกหรือมาจากเมืองนอกใช่ป่ะ แล้วพอมาให้คนไทยใส่เนี่ยมันก็จะไม่สบร่างอ่ะ มันก็ต้องเอามาปรับให้เข้ากับสรีระของคนไทย พี่ว่าอุปสรรคของแฟชั่นไทยเลยก็ได้ มันคือเรื่อง material เรายังต้องนำเข้าผ้าอยู่ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้มี resource ที่สามารถมาตอบโจทย์เสื้อผ้าของเราได้ขนาดนั้น เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรอะไรต่างๆของเราที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันคงไม่ได้ตอบโจทย์เราขนาดนั้น พี่ว่าไทยแบรนด์ในปัจจุบันค่อนข้างหลากหลายมากนะ คนไทยพี่ว่าเก่งมากอะขาดแค่การสนับสนุน อย่างเมืองนอกเนี้ยเขาก็จะมีการสนับสนุนอย่างเช่นแบบมีเปิดแฟร์หรือว่ามีงานมีการประกวดหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่มันแบบได้รับเงินจากรัฐบาลมาช่วยสนับสนุนทำให้แบบมันแบบสิ่งนี้มันไปไกลขึ้นให้คนอื่นได้เห็นหรือแม้แต่ว่าไม่ต้องพูดถึงฝรั่งเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงชาวต่างชาติเลย ให้คนไทยกันเองอะสนใจเสื้อผ้าไทยอ่ะ พี่ว่ามันสำคัญ ถ้าถามว่า My Way ของ Vickteerut คืออะไร เราอยากให้ลูกค้าเรายังไงก็ใส่เสื้อผ้าเราสวยตลอดไปอะไรเงี้ย พี่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องการเสื้อผ้าที่ดูสามารถใส่ได้ในหลาย ๆ โอกาส ผู้หญิงต้องการ mix and match มากขึ้น คือไม่ได้แบบต้องการ dress ตัวเดียวอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ยจริง ๆ เราเสื้อผ้าเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบซื้อไปแล้วเราแบบใส่ 2 ปีแล้วจบ คือเรายังอยากเห็นเสื้อผ้าเราอะอยู่บนแฮงในตู้เขาอะอีก 10 ปีอะก็ยังหยิบเสื้อตัวเนี้ยมาใส่ได้อยู่ ก็คืออยากให้ 1 ชิ้นใส่ได้ไปนานๆ